อยู่เมืองไทยช่างแสนสบายสินทรัพย์มากมายในน้ำมีปลา ริมรั้วมีผักมีข้าวในนา เอาไว้หุงหาอาหารการกิน อยู่เมืองไทยของกินหลากหลายเหนือตกออกใต้อีสานมากมี ปู่ย่าตายายสืบทอดนานปี ลูกหลานที่ดีมามันเรียนรู้กัน หาผักอยู่ในท้องถิ่นนำมาปรุงกินประหยัดปลอดภัย มาเข้าครัวทำอาหารให้เบิกบานหัวใจ เหลือก็ขายแบ่งปันไปอยู่ได้ในชุมชน เด็กรุ่นใหม่โลกหมุนไปแต่ไม่ลืมตัวตน มาทุกคนมาพร้อมใจด้วยเข้าครัว ครัวเชฟน้อย
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แหม่มอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ตอนนี้ขอนแก่นมีความเจริญมาก ผู้คนเยอะแยะ พอผู้คนอยู่ด้วยกันเยอะๆ ความต้องการก็มากตามไปด้วย ของกินวัตถุดิบมากมายถูกส่งเข้ามาเพื่อให้คนเมืองได้กินได้ใช้ พี่แหม่มมาที่นี่วันนี้ก็มาตามหาวัตถุดิบที่มาจากป่าค่ะ
ป้าคะนี่หวายหรือเปล่าคะ
ซึ่งเป็นเมนูเด็ดของเชฟน้อยของเราด้วย
ใช่หวายหรือเปล่าคะ
แต่ว่าจะหน้าตาแบบไหนไปหาอย่างไร ทำยังไงบ้าง ตามพี่แหม่มไปหาเชฟน้อยของเรากันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ เชฟนิวครับ
พอดีพี่แหม่มไปหาซื้อหวายที่ตลาดมาค่ะแม่ค้าบอกนี่แหละหวายอันนี้ใช่อันเดียวกับที่พี่นิวเอามาแกงหวายหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อแต่พี่แหม่มอยากเห็นที่มันเป็นต้นที่ยังไม่ได้ถูกตัดอะครับมีให้ดูไหมครับพี่นิว
คือต้นแบบนี้เนี่ยมันจะหายากนะครับ มันต้องหา ถ้าอยากดูเดี๋ยวผมพาไปดูอยู่บ้านดงเย็น
มีให้เราดูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ไปวันไหนนี่ครับพี่นิว
ไปพรุ่งนี้เลยครับ
อ้าวพรุ่งนี้เหรอทำไมไม่ไปวันนี้ล่ะครับ
วันนี้มันเย็นแล้วครับ มันต้องใช้เวลาเดินทาง
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ยืมตัวลูกชายหนึ่งวันนะคะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ไหนขายยังไงเอ่ย
ค่ะ
เชฟนิวบอกว่าส่วนที่จะมีต้นหวายมาแกง อยู่ไกลออกไปเลยต้องเดินทางพรุ่งนี้ ส่วนวันนี้ให้พี่แหม่มช่วยเชฟนิวขายแกงหวายก่อนนะคะ
ม
เชฟนิวพาพี่แหม่มมาที่บ้านดงเย็น ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นค่ะ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก ช่วงนี้มีงานบุญเบิกบ้านพอดีค่ะ เชฟนิวกับพี่แหม่มนัดเจอกับพี่หนูที่งานบุญค่ะ พี่หนูเป็นเจ้าของสวนหวายที่เราจะไปกันค่ะ ไหนๆก็อยู่ในงานบุญแล้ว ขอร่วมทำบุญกับคนที่นี่ไปด้วยเลยค่ะ พี่หนูพาพวกเรามาที่บ้าน นั่นคุณตาของพี่หนูเองค่ะ พี่หนูบอกว่าอยากรู้อะไร ถามคุณตาได้เลย แกอยู่ที่นี่มานานมากแล้ว
หวายมันเป็นเคี้ยเป็นเป็นเถาวัลย์ยาวไปเป็นเส้นอยู่ในสวนนี่
อ๋อ
ไม้ไผ่ก็เป็นลำจังซั่นนะเป็นกอเป็น
หวายมันเหนียวกว่าเหรอคะ
หวายนี่มันก็เหนียว แต่ว่ามันเอามามัดมาขอบมาถ้าบ่เอาได้ก็เอาหวายแต่ว่าได้มันบ่มันมันไม่สวย
มันบ่งามเนาะ
มันบ่งาม
แบมแล้วก็นิวนะคะ อยากจะมาเห็นต้นหวายอะค่ะ เคยเห็นแต่ที่เขาเป็นตัดอะไรเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ตลาดอะค่ะ แต่อยากมาเห็นต้นจริงๆว่าต้นมันเล็กต้นมันใหญ่ขนาดไหนอะค่ะ
เออต้นเล็ก
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ใช่เราไปดูเราไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนค่ะ
ตาคะ เดี๋ยวหนูกับน้องกับพี่หนูไปดูต้นหวายก่อนนะคะ
ไอ้อันนี้
อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะเอาไปตัดหวายใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่จอบเอาไปสับเอาไปตัด
จอบ ทำไมลักษณะมันไม่เห็นเหมือนจอบทั่วๆไปเลยค่ะพี่นิว เนี่ยค่ะ มันเป็นแบบนี้
เวลาเราตัดไว้มันจะไม่โดน ต้นยอดอื่นไง
อ๋อ อันนี้คือเราสั่งทำไปหรือเปล่าคะ
เรา เราสั่งทำเอง
โอ้โห
บางเจ้าเขาก็ใช้กรรไกรแต่เราไม่ใช้
เราไม่ถนัด
อืมใช่ เราไม่ถนัด
<laughs> ถึงว่าลักษณะมันไม่เหมือนกับที่เห็นทั่วไปค่ะ
มันไม่เหมือนกับใช่
แล้วหวายอยู่ตรงไหนคะ
อยู่นู่นทุ่งนานู่นอยู่ที่สวนนู่น
อยู่นู่น โอ้
ใกล้มาอีก
สองกิโล
สองกิโล
สองกิโล งั้นไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ประมาณนี้
ดูอุปกรณ์ตัดหวายแล้วมันพิเศษจริงๆค่ะ ก่อนที่จะไปสวนหวาย พี่หนูชวนไปดูหวายที่อยู่ตามธรรมชาติก่อนค่ะ
อ๋อ แต่นี่ยังไม่ใช่ที่ที่เราจะไปตัดใช่ไหมคะ
ใช่เราต้องผ่านเข้าไปอีก ที่เราจะไปตัดมันอยู่ไกลอีกประมาณสองกิโล
อ๋อ ตอนนี้คือพามาดูต้นใหญ่ก่อน
ต้นใหญ่ที่เขาไปเอาไปจากสาร ไปทำเป็นพวกโซฟาพวกอะไรพวกโต๊ะพวกเก้าอี้
ค่ะ อยากเห็นอยากเห็น
ใช่ ใช่ไปเราไปดู
แต่อันนี้ก็กินได้ไหมคะ
กินได้
อ๋อ กินได้เหมือนกัน
เดี๋ยวเราตัดด้วยก็ได้นี่
โอ้เสียดาย
ตัดได้ไม่ไม่เสียดายหรอก
อ๋อ ตรงไหนคะ ไม่รู้จะอ้อมไปทางไหนด้วย
เหมือนเหมือนเป็นมีดธรรมชาติยังไงไม่รู้
อ่า อันนี้หวายหวายป่าหรือเปล่าคะ อ๋อหวายสวนโอ้ นิว เนี่ยต้นใหญ่ๆอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะตัดให้สักยอด
โอ้ ต้นที่อยู่ที่สวนที่เราจะไปตัดต้นขนาดนี้ไหมคะ
ว้าย
ต้นเล็กกว่านี้อีก
อ๋อ
ใหญ่มาก
ข้อตรงไหนมันไปทำจักสานนะคะ แล้วตรงไหนกินนะคะ
ตรงที่มันเขียน
ตรงที่แก่ๆทำไมนะคะ
แต่เอาไปจากสารเอาไปทำโซฟาทำอะไรพวกเก้าอี้พวกอะไร
อ๋อ
ตะกร้าที่เรามาใส่ของอ่ะ
อ๋อ
ที่อยู่บนรถอ่ะ
หนามเยอะมากเลยใช่ไหมถ้าจับไม่ระวัง
ที่คุณตาเอามาสอยสอย
ใช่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 
แล้วอันที่แล้วอันที่เอาไปกินได้ล่ะคะอันไหนคะ
ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดเนาะ
ค่ะ
ตัดเลยเนาะ
เท่าที่พี่แหม่มเห็นนะคะ หวายที่เห็นต้นสูงๆ เขาไม่ได้สูงด้วยตัวเองค่ะ จะเกาะต้นไม้ต้นใหญ่ขึ้นไป
แหลมไปหรือเปล่า
ต้นไม้สูงแค่ไหน เขาก็สูงเท่านั้นเลยค่ะ และที่สำคัญหนามเยอะมาก
ก็หั่นปอกไว้ตรงน้ำออก
อันเท่าไหร่อ่ะอันไม่หรอเท่านิ้วชี้ไหมใหญ่ไป
นี่ไงเราก็ทำอย่างนี้แหละ
น้ำเหรออ๋อที่แบบแล้วอันใหญ่ต้นใหญ่กับต้นเล็กอันไหนอร่อยกว่ากันคะ
ต้นเล็ก
อ๋อต้นเล็กอร่อยกว่า
ต้นเล็กอร่อยกว่า
เพราะว่าความขมมันจะไม่เท่ากันแต่ละต้น
ต้มขมใช่
อ๋อ
ถามเชฟนิวก็ได้เชฟนิวเขารู้จัก
อืม
เนี่ยจับดูถ้าตรงเนี้ยมันนิ่มๆมันก็สามารถทานได้เลย
หมายถึงมันจะไม่มันไม่แก่ใช่ไหมมันเคี้ยวมันจะไม่มีใยเนาะ
ไม่แก่มันมันเคี้ยวมันไม่แกรก
อ๋อ
อันนี้กินได้แต่ต้องล้างก่อน เดี๋ยวที่สดๆให้ดูล้างก่อน
อืมแต่ดมจากกลิ่นแล้วก็น่าจะขมอยู่
มันเยอะนะ
ขมขมมันคล้ายๆกับมะระสองลูกรวมกัน ขมกว่ามะระอีกอันเนี้ยใช่ไหม
งั้นตอนที่เราเอาไปทำอาหารมันก็ขมมากอะสิ
ขมมาก ไม่ขมไม่ขมฮะต้องเดี๋ยวจะมีวิธีการทำที่ไม่ขม
นั่นแหละทิ้งไปเลย
เดี๋ยวก่อนนะคะทั้งต้นที่หามาเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ
แค่นี้แหละ
ป๊าด
มันไม่เยอะ
นิว
นี่เหรอ
เรากะจะเอาไปทำหนึ่งหม้อพี่ว่าเอาหนึ่งถ้วยให้ได้ก่อน
เออ
ขนาดต้นใหญ่หนึ่งต้นเนาะ ยังเอาทำหนึ่งหม้อไม่ได้แล้วต้นเล็กๆที่เราจะไปหาเราต้องตัดเท่าไหร่
ประมาณยี่สิบสามสิบต้นนั่นแหละ
อ๋อ
สามสิบ
ถ้ากินเยอะนะ
หวายนี่หาได้ทั้งปีนะคะ
ใช่
แล้วฤดูไหนอร่อยที่สุดคะ
ฤดูฝน
ก็ฤดูนี้แหละเพราะว่าถ้าจะกินหวายใช่ไหมฤดูแล้ง หวายจะขมคนส่วนส่วนใหญ่เขาจะชอบขมใช่ไหม
อ๋อ
ถ้าจะกินหวายเยอะต้องให้กินฤดูฝน เพราะว่า
มันจะขม
มันจะ เนื้อมันจะเยอะกว่ากันไง
แล้วแล้วมันจะขมเหมือนฤดูนี้ไหม
ก็ขมแต่ว่ามันไม่ขมเท่าฤดูแล้งไง
อ๋องั้นสงสัยแหม่มน่าจะชอบฤดูฝน ไม่ขมมาก
ก็แล้วแต่คนทำหรอกทำไม่ขมก็ขมทำไม่ขมก็ไม่ขม
เดี๋ยวนี้แหละพิสูจน์กับพี่นิ้วแหละว่าฝีมือจะขนาดไหนอืมไหนไป
เราเอาไป ไป
เห็นต้นใหญ่ละไปดูต้นเล็กกันดีกว่า
นี่นี่คือทั้งต้น
เออ
ทั้งต้นแค่นี้แหละ
ได้แค่นี้
นี่ตะลึงเลย
พี่ก็จะ
หวายที่อยู่ในป่าต้นใหญ่และสูงมากเลยค่ะ สามารถนำมารับประทานและทำเป็นเครื่องใช้ภายในครัวเรือนได้ จำพวกเครื่องสานต่างๆค่ะ ส่วนหวายที่เชฟนิวจะนำไปทำแกงหวายยังไม่ใช่ต้นนี้นะคะ ต้องไปหาที่สวนหวายโน่นค่ะ
ใช่ ดูตรงหน้าเราตอนนี้กับต้นเมื่อกี้ ขนาดต้นใหญ่ยังได้อันน้อยนะไหนพี่มาดูต้นนี้ก่อน
เลยไหม
พี่หนูคะ ระยะเวลาในการเก็บในการตัดหวายนี่ยังไงคะ
ตอนเช้าก็ได้ตอนเที่ยงตอนเย็นตอนไหนก็ได้แล้วแต่
อ๋อ ปลูกได้กี่ปีนะคะ ถึงสามารถมาตัดหวายได้อะค่ะ
ก็ประมาณห้าปีใหญ่อะ
แต่อันดับแรกนี่ให้พี่หนูสอนก่อนว่า
อ่ะเราลองก่อนเนาะ
ตัดตรงไหนคะ
ตัดได้ยัง
มันเป็นกออย่างเงี้ยค่ะ เราจะรู้ได้ไงคะว่าเราต้องตัดตรงต้นไหนอะคะ
ตรงโคนตรงที่ไอ้ต้นใหญ่ๆต้นที่เราต้องการอ่ะ
อ๋อตัด
เอาเป็นยอด
ตัดส่วนที่มันลำต้นที่มันใหญ่ที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ตัดแล้วยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวจะทำให้ดู
อ๋อ ได้ได้อ่ะพี่นิว
เลย อ่าเสร็จหรือยัง เรียบร้อย เนี่ย ก็บอกแล้วไงว่ามันไม่ยากก็ตัดแล้วไง
เห็นพี่หนูทำแล้วไม่ยาก พี่แหม่มกับเชฟนิวเลยขอลองทำบ้างค่ะ
มามาลองกันเลยดีกว่า
มาเรา ไหนพี่นิ้วให้แหม่มดูหน่อย
นี่ไง
ตัดไปแล้วใช่
อันนี้ได้ไหมคะ
พี่ดิวไหมนี่ มาเลยอ่ะหนึ่งสอง เร่งเร่งอ่ะ ต้องเล็งมาตรงนี้เนี่ยหนึ่งสอง
อึดอึดจุด
กูเลยจะเสร็จไหมเนาะคุณนิวเอ้ยโดนลากกูเลยโอ้ย
อึดจุด เอ้ย อึดจุด
จะเสร็จไหมเนาะคุณนิวเอ้ย
เอ้ย พี่แมมไหวไหมอันนี้
ไหน เยอะมากใช่ไหม
การริดหนามเพื่อเอาหนามออกและปอกเอาส่วนด้านในที่เนื้ออ่อนซึ่งเป็นส่วนที่ทานได้นะคะ น้องๆทางบ้านต้องระวังเรื่องการใช้มีดหรือว่าของมีคมนะคะ ถ้าจำเป็นต้องใช้จริงๆควรมีผู้ปกครองดูแลอยู่ใกล้ๆด้วยค่ะ
ได้แล้ว สองต้น ไม่ง่ายเลย
ถ้าเราปลูกในป่าเมื่อก่อนเราปลูกในป่าใช่ไหมมันจะเป็นต้นไม้ใหญ่คุมไว้เราก็จะไม่ ออกอย่างนี้เราจะ
หวายชอบแดดเหรอคะ
ใช่ต้องไม่มีต้นไม้ใหญ่ต้องปล่อยอย่างนี้
อ๋อ
จะออก ต้น
หวายอันนี้คือสมมติถ้าเราปล่อยทิ้งไว้มันจะเลื้อยตามต้นไม้อย่างนี้หรือเปล่าคะเป็นหวายอย่างที่คุณตาบอกว่าเอาไปจักสานได้ใช่ไหมคะก็คืออันเดียวกัน
ใช่ใช่
การนำหวายมาปลูกนอกป่าก็เพื่อที่จะได้ตัดง่ายกว่าที่ขึ้นเองในป่าค่ะ เพราะหวายชอบแสงแดดอย่างต้นที่เราเห็นสูงๆก่อนหน้านี้ ที่หวายต้องยืดให้สูงๆก็เพื่อที่จะได้ไม่โดนต้นไม้อื่นบังแสงไงคะ
ตอนนี้นะคะเรามาตัดหวายเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตลาดค่ะว่าเขาขายหวายกันยังไงค่ะ
นี่ครับไม้จิ้มฟัน
ไม่เอาอ่ะลองจิ้มเอง
หลังจากที่ไปตัดหวายกันเสร็จแล้ว พี่หนูก็พามาที่ตลาดค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางขายหวายของบ้านดงเย็น ซึ่งชาวบ้านได้นำหวายจากป่ามาปลูกและขาย จนเป็นอาชีพหลักในชุมชนนี้มาอย่างยาวนานเลยล่ะค่ะ
ลูกละห้าหน้าว่ะ
หวายสมมุติถ้ามันอยู่แบบนี้มันอยู่ได้นานไหมคะได้กี่วันคะพี่หนู
เป็นอาทิตย์ก็ได้
นานอยู่นานอยู่สมมติถ้าแหม่มซื้อกลับไปเชียงใหม่ใช่ไหมคะยังไม่กินก็เก็บไว้ได้อยู่แต่ต้องเป็นแบบที่ยังไม่ได้ปอกเปลือกใช่ไหมคะ
แกะก็ดีแกะแล้วก็ไปต้มแล้วก็เอาช่องฟิตช่องแข็งอ่ะเก็บได้นานเป็นเดือน
อ๋ออันนั้นก็เก็บได้เหมือนกัน
ใช่
แกะแต่ต้องเอาไปต้มก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
ต้มจนสุกเลยเหรอคะ
ใช่แล้วก็ไป ขีดกดดูว่ามันจะนุ่ม
เชฟนิวบอกว่าปกติจะไม่ได้มาที่นี่ค่ะ แต่จะเป็นคุณแม่ที่มาซื้อวัตถุดิบเพื่อไปทำแกงหวาย และไปขายในเมืองเป็นประจำ ซึ่งจะมีหวายขายอยู่ตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ
จับไม่เป็นไรแต่ถ้าถูมาอย่างนี้
เจ็บอยู่นิวครับว่าแต่แกงหวายใส่อย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็ใส่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราต้องไปซื้อผักเหรอครับนิว
ไม่ครับผักอยู่บ้านผมมี
อ๋อเดี๋ยวเราไปเก็บเอา
ใช่
โอ้ยโอเค
สดเลย
มีครบไหม
ครบครับ
แกงหวายนะคะ ไม่ใช่ใส่แค่หวายอย่างเดียวนะคะ ยังมีผักอื่นๆอีกด้วยค่ะ แล้วแต่ละบ้านนะคะ ก็สูตรของใครสูตรของมันค่ะ ว่าใครชอบผักอะไรก็ใส่ผักแบบนั้นค่ะ แต่เดี๋ยวพี่แหม่มกับน้องนิวนะคะ จะไปเก็บผักค่ะน้องนิวบอกว่าเขาปลูกผักเองด้วยค่ะหลังจากที่เมื่อเช้านะคะ พี่แหม่มแล้วก็น้องนิวนะคะ ไปตะลุยหาหวายมาค่ะใช่ไหมตอนนี้เราก็ได้หวายที่จะมาทำแกงหวายแล้วค่ะ เดี๋ยวให้พี่นิวบอกเราดีกว่าว่าต้องทำยังไงบ้าง
อ๋อ ก็อย่างแรกนะครับ ก็เอามาหั่นให้เป็นสองชิ้นนะฮะ อันนี้คือ ในหน่อของหวายนะคะ จะมีอย่างเงี้ย
อันที่กินได้ทำไมนะมันจะนุ่มๆเหมือนที่พี่พี่นิวบอกเมื่อเช้าใช่ไหม
ใช่ใช่
มันจะงอได้แบบนี้นะคะนี่ ถ้างอได้นี่คือมันอ่อนกินได้ค่ะ
ระวังหักป๊อกนะ
แต่ถ้ามันแก่มันจะแข็งแบบนี้นี่ มันจะงอไม่ค่อยได้
มันจะงอไม่ได้มันจะเป็นแบบ
อ่ะ
อืม
อืมอันนี้คือกินไม่ได้
มันจะ
ขนาดหักยังไม่หลุดเลย
<laughs> อ่าฮะ ไม่ใหญ่มากนะ
ค่ะน้องๆคะที่พี่นิวนะคะ สามารถใช้มีดขนาดใหญ่ได้นะคะ เพราะว่าพี่นิวนะค่อนข้างที่จะ เก่งแล้วชำนาญแล้วนะคะ แล้วก็ทำเกี่ยวกับหวายหั่นหวายช่วยคุณแม่ค่ะบ่อยนะคะ ก็เลยสามารถใช้ได้ แต่ถ้าหากเด็กๆทางบ้านนะคะ อยากจะทำต้องให้คุณพ่อคุณแม่ดูอยู่ใกล้ๆนะเนาะเพราะว่ามันอันตรายมากนะคะ
เยอะ ช่วย ดูอยู่ใกล้ๆ
แล้วก็หวายค่อนข้างที่จะแข็งค่ะ พี่นิวครับ เราหั่นหวายเสร็จแล้วแบบนี้ก็เอาไปทำแกงหวายได้เลยใช่ไหมครับ
ยังครับ ต้องต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่เกลือ แล้วค่อยใส่หวายตามครับ
โอ้โหเราต้องต้มหวายนานขนาดไหนครับ
สามสิบนาทีครับ เพราะว่าหวายมีรสชาติขม เราต้องทำให้มันมีรสชาติ ขมน้อยลงหรือหวาน ทำให้มีรสชาติอร่อยยิ่งขึ้น
อ๋อ อันนี้คือเคล็ดลับใช่ไหมครับ
ใช่
งั้นเราเอาไปต้มกันเลยดีกว่าไหมครับจะได้ไม่เสียเวลา
ครับครับโอเค
เชฟนิวบอกเคล็ดลับในการทำแกงหวายค่ะ คือต้องต้มหวายกับเกลือประมาณ สามสิบ นาที เพื่อลดความขม และรสชาติของหวายก็จะดีขึ้น กินง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ
ในเวลาที่รอเราไปเก็บผักเพิ่มเติมกันดีกว่า
อ๋อใช่เพราะว่าพี่นิวบอกว่าต้องใส่ผักลงไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยว จะมีไหม
อุ๊ย นี่มันเจ้าของบ้านนี่นะ
มาตา
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ สวัสดีค่ะ
เชฟนิวบอกว่าตอนเก็บผักในสวนมีเชฟตัวจิ๋วมาช่วยเก็บผักและทำอาหารด้วยค่ะ น่าสนุกมากๆเลย
ตอนนี้นะคะเราก็เก็บวัตถุดิบ
มาครบแล้วนะฮะ
อืมงั้นเรามาเริ่มลงมือทำแกงหวายกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเค
พี่นิวครับอันดับแรกทำอะไรครับ
เดี๋ยวพี่แหม่ม เอาอันนี้ไปตำให้มันมีน้ำด้วยกัน
ใบย่านาง
ใบย่านาง
ขอตำ อืม อ่า
อันนี้ต้องต้มใบยะนางให้เดือดก่อนนะ ให้มันได้ที่
อ๋อ
ตั้งหม้อ
อ่านี่นะคะมาตา อ่า พี่นิวครับว่าแต่เครื่องแกงของแกงหวายเรามีอะไรบ้างครับ
ก็มีนะครับ หอมแดงนะครับ แล้วก็พริก
ครับ
แล้วก็กะปิ
สามอย่างเองเหรอครับ
ครับ
โอ้แค่สามอย่างนี้ก็อร่อยแล้วเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้โหอันนี้คือต้องเอาไปโขลกเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวพี่แหม่มจัดการเอง
โอเค
อันนี้ของมาตานะคะล้างใบอีตูเนาะอ่ามา หั่นหั่นนี่หมดเลยหั่นเลย นอกจากเครื่องแกงของเราแล้วผักที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้มีอะไรบ้างครับ
ก็มีชะอมนะครับ แล้วก็ ตะไคร้นะครับ แล้วก็เห็ด
ครับ
แล้วก็ใบแมงลัก
อ๋ออันนี้นะครับ
ที่เราไปเก็บมา นะฮะ
แล้วก็กระเจี๊ยบเขียว
แล้วก็กระเจี๊ยบเขียว
อืมอันนี้พี่แหม่มชอบเพราะมันลื่นๆเรายังปรุงรสด้วยอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีครับ มีน้ำปลาร้ากับน้ำปลาครับ
อ๋อแค่นี้เองเหรอครับ
ครับ
อืมงั้นต้องรีบเลยพี่แหม่มอยากชิมแล้วว่าเครื่องปรุงแค่นี้จะทำให้แกงหวายอร่อยได้ยังไง
ครับผม
เป็นไงคะมาตาล้างมือ อ๋อพี่นิวครับน้ำใบย่านางเราเดือดแล้วนี่ครับ
ครับ
ทำยังไงต่อครับ
หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องเทศครับ
อ๋อเครื่องเทศหรือว่าพริกแกงนะครับ
ครับ
เมื่อเราคั้นน้ำใบย่านางเสร็จแล้ว เชฟนิวก็นำขึ้นตั้งไฟ ต้มน้ำใบย่านางให้เดือด แล้วปรุงรสด้วยเครื่องแกง น้ำปลา น้ำปลาร้า จากนั้นก็ชิมดูตามความชอบค่ะ
ขาดอะไรอีกไหมครับ
ใส่ลงไป
แล้วผักนี่ใส่พร้อมกันเลยหรือเปล่าคะพี่นิว
ยังครับ ต้องใส่ไปทีละอย่าง
อ๋อ ขาดกระเจี๊ยบเหรออ่ะใส่กระเจี๊ยบเลยใช่ไหม
ใส่เลย
เชฟนิวบอกว่าผักจะใส่ตามลำดับ ผักไหนเปื่อยยากก็ใส่เป็นอย่างแรกๆเลย ผักไหนเปื่อยง่ายก็ใส่ตอนใกล้จะเสร็จค่ะ
รอสักสองนาทีก็ใส่หวาย
เชฟนิวเวลาทำอาหารทะมัดทะแมงเชียวค่ะ สมกับเป็นเชฟน้อยที่มีฝีมือปรุงอาหารจนขายได้เลยแหละ
ใส่หมดเลยนะคะ
ครับผม
สุดท้ายเราใส่หวายลงไปค่ะ เพราะเชฟนิวกับพี่แหม่มต้มมานานแล้วประมาณ สามสิบ นาที หวายจะนุ่มพอดีเลยล่ะค่ะ
พี่แมวใส่
พี่เสร็จแล้วนะ เอาไปหาหวายแล้วพลังหมดใช่ไหมครับมือไม้อ่อนแรง
น้องๆ คะ หวายดูนุ่มขาวน่ากิน ส่วนกลิ่นของน้ำใบย่านางกับเครื่องแกงก็หอมมากๆ ต้องอร่อยแน่ๆเลยล่ะค่ะ
นี่
และนี่ก็คือแกงหวายของพวกเราทั้งสองคนนั่นเอง
อืม อืม เปื่อยมากเลยอ่ะนุ่มด้วยหวายไม่ค่อยขมจริงด้วย
อืม ก็บอกแล้วไม่ขม
อืมอันนี้อร่อยสู้แม่ทำได้ไหมครับ
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้เหรอ
แม่อร่อยกว่านี้
แม่อร่อยกว่านี้ พี่นิวครับวันนี้ที่เราไปตัดหวายพี่นิวได้อะไรบ้างครับ
ได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับหวายและได้ประสบการณ์ในการตัดหวาย กว่าจะได้หวายมาเนี่ยมันไม่ใช่ยากเลย และมันไม่ง่ายด้วย
<laughs> สำหรับแกงหวายของเราในวันนี้นะคะ อย่างที่พี่นิวบอกค่ะ นอกจากจะได้ประสบการณ์ดีๆ ได้ความรู้ดีๆแล้วนะคะ เรายังรู้ว่าต้นหวายนะคะ ปกติเนี่ยเมื่อก่อนมันอยู่ในป่าค่ะ แต่ก็เอามาปลูกเพราะว่าจะได้เข้าไปตัดได้ง่ายขึ้นนะคะ จะได้ไม่ต้องหายากด้วย และที่สำคัญนะคะ แกงหวายก็ยังเป็นแกงมาตั้งแต่โบราณค่ะ ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่านะคะ แล้วก็สืบทอดมาจนรุ่นอย่างพี่นิวเองนะคะ แล้วเขาก็ยังมีเคล็ดลับอีกด้วยที่ไม่ให้แกงหวายขมเกินไปจนเด็กไม่สามารถทานได้ค่ะ อืม แกงหวายที่แสนอร่อยของพวกเราค่ะ อร่อยจังเลย
แกงหวายเป็นอาหารที่กินกันมานานและยังเป็นที่นิยมของคนในเมืองขอนแก่นค่ะ เพื่อที่จะมีหวายเพียงพอต่อความต้องการโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆแบบขอนแก่น จึงต้องอาศัยชุมชนรอบๆเป็นแหล่งปลูกหวาย เพื่อส่งมาให้ผู้คนในเมืองยังมีหวายกินอยู่ค่ะ
ขอออกซิเจนด่วนๆ อาวุธหลายแท้
น้องๆ และคุณผู้ชม ใครมีเมนูเด็ดๆ
เธอดมยาดมเหรอ
หรือเกร็ดความรู้เรื่องอาหารการกินแบบครัวเชฟน้อย ชวนมาแบ่งปันกันที่ Facebook Fanpage รายการครัวเชฟน้อย เพื่อเรียนรู้ถึงแหล่งที่มาของอาหารรอบๆบ้านในแต่ละท้องถิ่นไปด้วยกันค่ะ
มาเข้าครัวทำอาหารให้เบิกบานหัวใจ เลือกก็ขายแบ่งปันไปอยู่ได้ในชุมชน เด็กรุ่นใหม่โลกหมุนไปแต่ไม่ลืมตัวตน มาทุกคนมาพร้อมใจด้วยเข้าครัว ครัวเชฟน้อย